ดูบนรถกัน เอาจับเอา เออ แม่จังหวะกุ้งราคาไม่ดีเนาะที่พ่อเนาะ กุ้ง ราคาดีๆก็จะได้ตังค์หน่อยนะ น้ำออกไว้นะครับมีมีน้ำออกไว้ บางตัวสลบก็ไปไปฟื้นที่แพนะครับวิ่งไปเขย่าเขย่าไปฟื้นที่แพนะ เดี๋ยวผมจะจับ ติดเครื่องก้นบ่อแล้วล่ะ คนงานกำลังเก็บอวนอยู่ ปลาไหลนี่ปลาไหล เห็นอาจจะพอเห็นเนาะ อันนี้ก็ปลาไหล นะ ปลาไหลได้มาสามสี่ตัว เดี๋ยวรออวนแป๊บนึงนะครับ เก็บอวนอยู่รอแป๊บนึงนะนะครับ เก็บอวนแล้วก็ ติดเครื่อง จับก้นบ่อนะนะครับ บางทีมันมีหญ้ายัดตูดเนาะนะครับ ลงไปอีกใช่ไหม โอเค อ่ะเดี๋ยวผมเอาท่อลงไปอีกหน่อยอ่ะผมขยับท่อลงมาแล้วนะครับ ลงไปประมาณครึ่งเมตร คนงานกำลังจับก้นบ่ออยู่ ก็ใช้ได้นะไอ้ทีนะนะครับกุ้งแก คือไม่ได้มากไม่ได้น้อยเนาะพอดีๆนะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือกุ้งมันไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนเนาะนะครับถ้ากุ้งแพงอย่างเมื่อก่อนก็ จะได้ตังค์ใช้หน่อยนะครับอย่างน้อยยัง มีกำไร สองสามหมื่นก็ยังดีนะนะครับ พอได้ค่าน้ำมันค่าอาหารนะครับเพราะว่า เออ ยามมันได้กุ้งมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะบางทีราคามันไม่ค่อยช่วยนะครับ มันเลี่ยงไม่ได้นะคนเลี้ยงกุ้งนี่เลี่ยงไม่ได้เพราะว่าคือถูกต้องขึ้นนะครับไม่แพงก็ต้องขึ้นนะนะครับ มันเป็นตามตลาดเลยนะนะครับ อ่านั่นคือญาติพี่น้องแกนะครับ อันนี้คนรถอันนี้ท่อสูบน้ำผมนี่แขกคนงานเจ็ดเจ็ดคน คนละสองร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ แขกกลุ่มนี้ก็ใช้กันมานานนะครับนะครับมีต่างชาติด้วยครึ่งหนึ่งคนไทยครึ่งหนึ่งนะนะครับ หลายท่านเขาก็ไม่กลับบ้านนะนะครับคนต่างชาติคือเขมรบ้านเราเนี่ยนะครับนะครับกัมพูชาบ้านเรานี่แหละ ก็เข้ามาอย่างถูกต้องนะครับมาอยู่กับแพปลาแพกุ้ง หลายหลายคนอยู่กันมาหลายปีนะครับพูดไทยชัดแจ๋วนะนะครับ ก็เริ่มแห้งแล้วไอ้ ดินมันอุดตูดท่อไอ้หญ้ามันอุดตูดท่อนะเลน บ่อแกจะมีหญ้านะเวลาแกตัดหญ้าแล้วหญ้ามันก็ปลิวมาอยู่ตรงก้นบ่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะเหยียบคลัตช์ ให้น้ำมันพุ่ง ลองดูนะ โอเคแล้วก็วิ่งต่อ มันก็จะดูดปุ๊บก็ไปเลยนะครับ บางทีหญ้ามันไปตันนะน้ำไม่เข้านะก็จับกันแห้งสักทีข้างบนนะเนาะ นี่อยู่ด้านหน้าบ่อผมเลยนะครับบ่อผมคือต้นไม้นี่นะครับ ผมก็เหลือลูกนี้นะลูกนี้นะไอ้สีนะยังรอ รอแกแกเอาน้ำเข้าก่อนแล้วก็หว่านปูนอะไรให้ดีก็จะลากกุ้งย้ายมามาลงลูกนี้ขายกุ้งให้แกนะแบบเดิมนะครับแบบเดิม มาดู เอฟ ซี ว่าได้กุ้งเยอะไหมนะก็อันนี้เป็นถังกุ้งขาวนะครับเฉลี่ยแล้ว กุ้งขาวอยู่ถังนี้นะ กุ้งขาวอยู่ถังนี้นะครับ ส่วนถังนี้เป็นก้ามกาม อ่ะ เอฟ ซี ดูนี่ ใช้ได้นะครับสวยงาม กุ้งขาว ก็ไม่มากไม่น้อยนะ เอฟ ซี นะนี่คือปลาไหล เอฟ ซี ดูนี่ปลาไหล นี่ปลาไหล ผมก็มาคุมท่ออย่างนี้แหละนะครับ เดินไปเดินมานะ จับก้นบ่ออยู่นะครับเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอีกสัก ยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว เริ่มเก็บลงมาเก็บลงมานี่แล้วก็มาถึงตูดอวนนี่ก็หมดแล้วนะครับเนี่ยยังยังเหลืออยู่ เอฟ ซี เห็นนอเนี่ย ก็บ่อแกก็ เลนไม่เน่าด้วยนะเลนสีสวยคล้ายๆบ่อผมเลยนะเนี่ยเลนแกสีออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะ เอฟ ซี นะเนี่ยดูดูให้ดูเลนนะเนี่ยออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ เอฟ ซี เนาะเนี่ยคือพื้นบ่ออย่างเงี้ยใช้ได้นะ เอฟ ซี เนาะเนี่ยครับ แต่หลายท่านอาจจะไม่ทราบเนาะ ใช้ได้นะครับเลนไม่เน่านะ เอฟ ซี นะนะครับจุดนี้แกใช้ได้ เอาละเดี๋ยวผมจะเบาเครื่องแล้วให้เขาเอา กรงออกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นท่อนะครับเนี่ย ให้คนงานเอากรงออก อ่ะหนุ่มเอากรงออกเลย โอเค ก็จะขอน้ำให้แกเสด็จไปเลยนะ กุ้งสวิงสุดท้ายตีในก้นบ่อ เก็บก้นบ่ออยู่นะครับ ก็ หลายตัวอยู่เนาะเนี่ยทางมือคนที่คนงานเนี่ยเนาะ ที่มันมาจมอยู่ก้นบ่อแล้วก็ตักขึ้นมาแล้วก็สาดจับนะครับ ขายได้เหมือนกันนะ เก็บละเอียดอีกทีนะครับ คนงานกำลังจับก้นบ่ออยู่ ข้างบนจับมาหมดแล้วปูด้วยนะแกจับปูก็เอาปูไปขายด้วยนะนะครับคนงานก็จะมีคนเอาปูไปขาย โน้นเก็บละเอียดตรงใบนะนะครับคนงานตัวนึงตรงใบนะ คนรถเริ่มคุมเข้าไปแล้วกลับแพเนาะไปคัดที่แพนะครับ เจ้าของก็ต้องไปที่แพอีก เที่ยวหนึ่งนะ ไปดูช่างกุ้งนะครับ คนงานเก็บละเอียดแล้วเริ่มไม่มีแล้วเริ่มหันหลังออกแล้วนะครับ น้อยแล้ว รวมกุ้งไปรวมกุ้งช่างไปนะครับล้าง เอาไปขายที่พอนขายได้ไปขายไปเออ
เนี่ยลูกพี่ ขาวเนี่ย
ขายได้ขายไป เออ ขายก็ได้ตังค์มันไม่มันไม่คัดให้เราหรอกมันไม่คัดให้เรา เรียนไล่ทีก็ได้ วันนี้ตัวหนึ่ง
นี่ล้างใหม่
เออเอาผสมมาใส่ล้างใหม่เลนเยอะ หมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้กันก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ นี่ก็จะดับเครื่องแล้วนะครับ ครับส่วนมาก็ จากต้นกอง จะดับเครื่องเลย สวัสดีครับ